สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญเป็นนางแบบใช่ไหมเรียกนางแบบ
ใช่ใช่
นางแบบนางแบบเสื้อผ้าถ้าเกิดว่าเราไปเดินตามร้านขายเสื้อผ้าเนี่ย
เรียกอะไรก็ได้เป็นคนธรรมดา
เราจะเห็นน้องเขายืนอยู่ท่าอย่างนี้ ตามเสาอ่าแปะเป็นรูปโชว์อยู่อ่าก็คือน้องหมิวนะครับ คือน้องหมิวเนี่ยบอกไว้ก่อนคือก่อนหน้านี้นางตัวคือตอนนี้นางตัวเล็กถูกไหมก่อนหน้านี้เล็กกว่านี้อีก
อ่า ใช่ตอนที่มาเจอพี่ไข่ใหม่ๆคือ
เล็กแบบ
เหมือนเหมือนไม้ขีดไฟอ่ะ
เฮ้ย เออแต่แต่ความโชคดีของเขาคือพอเขาตัวเล็กเนี่ยเขาจะดูแบบ
<laughs> ผอมๆประมาณนั้น
เด็กๆอายุเด็กๆนี่ตอนนี้ก็เด็กอยู่ตอนนี้ก็เด็กอยู่
เออ เออเด็กอยู่อย่าไปว่า
<laughs> อ่ะเข้าเรื่องเลยคือถามน้องหมิวก่อนว่าอ่าพอเราเป็นอ่านางแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
อืม
การที่อ่าในมุมมองผมนะนางแบบมันต้องผอมผอมจัดๆเลย
อืม
จริงไหมหรือว่าเดี๋ยวนี้มันมันพัฒนาแล้วว่าต้องมีแบบก้นมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ย
ถ้าผอมก็จะได้แบบว่าคือดีกว่าคนอื่นตรงที่มันถ่ายรูปง่ายค่ะก็คือ
อืม
ตากล้องเนี่ยคือเขาถ่ายรูปง่าย
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ย
คือคือผมมาเคยถามคือคลิปก่อนหน้านี้ไปถามคนที่เขาประกวดพวกนางสาวไทยมาก่อน
อืม
หรือเขาก็เคยเป็นนางแบบมาก่อนเขาบอกว่าที่นางแบบอ่ะมันต้องผอมเพราะว่าเสื้อมันจะได้ไม่เด่นกว่าเสื้อผ้าจริงไหม
หรออันอันนี้อันนี้ไม่รู้เลย
ใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าหุ่นมันแบบดีมากๆอ่ะมันจะกลบเสื้อผ้าเขาบอกอย่างเงี้ย
อ๋ออันอัน
เขาบอกว่าเขาบอกว่านางแบบเลยแต่แบบว่าต้องผอมแล้วก็ตรงๆหมายถึงนางแบบที่เขาเดินกันแบบแฟชั่นอะนะ
อืมอืม อ๋อนางแบบแฟชั่นน่าจะคนละแบบกันแต่ของหมิว
เออ ใช่แต่นี่คือแบบแบบ
ของหมิวคือมันแบบว่าต้องใช้กับภาพนิ่งไงตากล้องเขาจะบอกว่าคนที่ผอมคือมันถ่ายง่ายเออถ่ายง่ายอะไรอย่างนี้
อ่า แล้วพอเราเราเราแบบว่ามาแบบเข้ายิมเข้ายิมแล้วกันแล้วก็เลิกแล้วก็คุมอาหารถูกไหม
อืมใช่ใช่
คุมอาหารของน้องเขาคือเลือกกินนะขนมนมเนยก็มีกินบ้างมันมีผลดีหรือผลร้ายกับงานแล้วมั้งไหมหมายถึงว่าเวลาไปทำงานอะไรเงี้ย
โอ้โหตอนเมื่อก่อนคือหมิวเป็นคนที่ผอมมากเนาะแล้วก็มาเจอพี่ไข่แล้วพี่ไข่สอนให้แบบว่าให้ให้เลือกกินนิดนึงก็ให้แบบดูพวกน้ำตาลหน่อยอะไรเงี้ยคือ
อืม ครับ
ผอมแต่ว่าตัวเองอ่ะมีมีหน้าท้องน้องท้องน้อยอ่ะ
อืม
เหมือนคนท้องอ่ะ
อืมอืม
มันก็จะเป็นแบบ เป็นแค่บางส่วนเนาะที่มันป่องออกมาคือมีหน้าแล้วก็มีหน้าท้องพอเราเริ่มลดน้ำตาลอ่ะเราก็สังเกตตัวเองได้เลยว่าคือตรงเนี้ยมัน
ครับ เออ
เรากินเยอะขึ้นนะแต่ทำไมมันไม่ออกมา
อ๋อคือกินอาหารหลัก
ใช่กินอาหารใช่ใช่
ลดขนมเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นแบบผู้หญิงที่ผู้หญิงจ๋าเลยคือแบบสายขนมเลยใช่ไหม
โอ้โห after you นี่เจอกันทุกวัน
ขนม ใช่แล้วแบบทีเนี้ยทีเนี้ยพอพอประเด็นอ่ะผมบอกให้คือผู้หญิงอ่ะข้อดีของผู้หญิงคือถ้าเขาแบบเปิดใจที่จะทดลองทำอ่ะ
อืม
แล้วพอทำแล้วมันเกิดผลดีกับเขาอ่ะ
อืม
ผู้หญิงผมพูดเลยนะเขาจะอินกับผู้ชายคืออินเลยอ่ะคือแบบว่ากลายเป็นโรคจิตไปเลยแบบว่าอุ๊ยแบบจะอุ๊ยอ่ะเวลากินแล้วจะอุ๊ยนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าไปร้านที่มันอร่อยจริงๆนานๆทีก็กินใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ปล่อย
เออ ใช่ อืม ไม่หมิวไม่ได้เครียดคัดไงก็คือถ้าวันไหนที่ไปเจอเพื่อนก็กินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วแบบอ่ะถามแบบคนปกติเลยเราไม่ได้แบบ เป็นดาราหรือดราม่าแอลกอฮอล์แล้วก็มีทานบ้างไหมนิดหน่อย
นิดหน่อยค่ะแต่ว่าพอช่วงหลังๆเราไม่ได้เที่ยวแล้วอาจจะเป็นโควิดด้วยมั้ง
เริ่มแก่เริ่มแก่
เออแก่แล้ว <laughs> ห้าทุ่มนี่คือฉันเข้านอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อแต่ถ้าแบบว่าแบบนานๆมันเกิดเพื่อนมีบ้างนิดหน่อย
มีบ้างนิดหน่อยค่ะจิบวงจิบไวน์เบา
อ่าแล้วทีนี้เนี่ยอ่ะเรากลับมาเข้าอ่าเรื่องออกกำลังกายแล้วหมิวเนี่ย เล่นที่ไหนปกติเลยวันชีวิตปกติ
ๆปกติชีวิตปกติคืออยู่แต่คอนโดคือจะไม่ไม่ค่อยออกไปเล่นข้างนอก
อืมอยู่คอนโด คือคุณผู้ชมนึกภาพตามนะคอนโดเนี่ยก็จะเป็น เล็กๆมีของไม่เท่าไหร่
อืม ใช่
แล้วก็จะมีแบบพวกลูกลูกบ้านลงมาเล่น
อืมแย่งกันเล่น
ให้ผมเดาเพราะฉะนั้นแสดงว่าตารางเล่นของหมิวอ่ะ มันจะไม่ค่อยเป็นโปรแกรมเท่าไหร่เครื่องไหนว่างก็ต้องเล่นเครื่องนั้นถูกไหม
<laughs> ใช่ ใช่
อ๋อแล้วทีหนึ่งเล่นกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งแบบว่าต้องมีแบบสามวันมิวจะเล่นแบบวันเว้นวันอะไรเงี้ยบางทีแต่ถ้าช่วงไหนที่แบบไม่มีงานเลยก็จะลงมาเล่นเกือบทุกวันก็เล่นเป็นส่วนๆว่าวันนี้เล่นขาวันนี้เล่นหลังใช่
อ๋อแยกส่วน เล่นขา
เออ
เล่นเล่นขาหนักไหมเหนื่อยไหมเวลาเล่นเหนื่อยไหม
<laughs> อยากจะกรี๊ดวันไหนที่เล่นขาคือหมดพลัง
แต่ก็แต่ก็เล่น แต่ก็เล่นใช่ไหมแล้วก็อ่ะ
เล่น
cardio อะไรเงี้ยทำกี่วัน
cardio หมิวทำน้อยมากๆค่ะเพราะว่าน้องน้องที่รู้จักกันเขาบอกอย่างพี่แบบไม่ต้อง cardio เยอะมากก็ไปเน้น
อืม
weight เพราะพี่ผอมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมแต่ผมบอกก่อนนะว่าขนาดตอนนั้นที่ผม train อ่ะนางตัวแค่เนี้ยแรงเยอะมาก
<laughs> มีแต่คนบอก
ใช่ใช่เพราะว่า
ทำ
อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่นางที่ผมให้คนที่คนที่ร่างกายอ่อนแอ cardio อ่ะเพื่อที่จะหลักๆเลยนะไม่ได้ให้เขาลด fat นะ หลักๆคือให้เขาแข็งแรงขึ้นแล้วเขาไปเล่นได้หนักขึ้นแต่เนี้ยด้วยความที่เขาคุมอาหารดีอยู่แล้วแล้วเวลาเล่นอ่ะเขาเล่นหนักอยู่แล้วมันเข้มข้นอยู่แล้วมันก็
อืม ให้เขาแข็งแรงขึ้นใช่ไหม
จริงๆ cardio ก็ต้องมีบ้างแหละแล้วผมบอกให้น้องเขาเป็นแบบ
ใช่
เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ โรคอะไรนะ hyper อ่ะจะจะแบบนี่อยู่ในกล้องนี่ถือว่านิ่งนะปกติปกตินี่จะแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โหเออ
อาจอาจจะเป็นที่งานด้วยงาน <laughs>
เวลาผมสอนเมื่อก่อนผมก็แบบอะไรของมันวะ
ดีดค่ะได้ยินเพลงไม่ได้จะดีดดีด
เออดีก็อ่ะพอเรารู้แล้ว ต่อต่อไปเรื่องอาหารอ่ะ อาหารกินยังไงบ้าง
ทุกวันนี้เหรอก็เลือกกินก็กินข้าวเป็นหลักค่ะแต่ว่าเออเน้นข้าว
ข้าว เน้นอะไรนะ
ข้าว
อ่าข้าวไม่อ้วน
ถูกสอนมาถูกแบบฝังหัวมาตั้งแต่แรกๆกินข้าวไปเลยเมื่อก่อนคือจะคิดว่ากินข้าวแล้วต้องอ้วนอะไรเงี้ย
โดนผมล้างสมองไปอ่า อ่า
คนที่ตัวใหญ่กินข้าวแล้วอ้วนแต่ว่าพอพี่ไข่มาปรับแบบว่าเขาเรียกปรับทัศนคติในการกินข้าวก็เลยเออเลือกกินข้าวเป็นหลักแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนชอบกินเส้น
กินข้าวแล้วอ้วน อ่า อืม อืมเส้นมันก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นแหละถูกไหม
ก็กินได้ใช่ไหม
ได้
อืมก็กินเส้นก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็อ่ะพอมาเรื่องกลับอ่ะเรื่องกลับทานยังไง
ทานแบบว่า ก็เลือกกินนะคะเลือกกินแบบว่าของที่มันไม่ทอดเนาะ
อืม
ไม่ทอดแต่ช่วงเนี้ยคือทำเองเป็นหลักเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ย
อืม
เราสมมติว่าเราอยากกินกะเพราเราก็ใส่น้ำมัน นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออลดเป็นพวกน้ำมันไปอะไรไป
อืมอืม อ่าเอาผมถามแทนแทนคุณผู้ชมเลยนะ ก่อนหน้าเนี้ย เคยเป็นคนที่ทำอาหารตั้งแต่เด็กอยู่แล้วป่ะหรือเพิ่งมาหัดทำตอนโต
เพิ่งมาหัดทำ
อ่าแล้ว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 ตอนที่หัดทำอ่ะเริ่มยังไงอ่ะเพราะว่าไปดูในโซเชียลหรืออะไรไงเริ่มเริ่มทำยังไง
<laughs> เริ่มทำยังไงเหรอก็ดูใน YouTube นี่แหละพี่ไข่ง่ายสุด
อ่า แล้วแน่นอนคือตอนแรกๆมันก็ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ใช่ไหมื
อ ม
ใช่ป่ะแต่พอเราทำไปนาน
ใช่ทำไปแล้วเราจะรู้ว่าเอ้ยรสชาติอันไหนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรามีอะไรทำอ่ะ
ๆอืม ใช้กระทะไฟฟ้าทำใช่ไหมเออเพราะอยู่ในคอนโดถูกไหม
ใช่ใช้กระทะไฟฟ้าแล้วก็เลือกเลือกของที่เราใช้เนี่ยน้ำมันก็จะเลือกเป็นน้ำมันมะกอกมั่งน้ำมันมะพร้าวมั่งคือคือเลือกของดี
อืม อืมอืมอืม
อืมแล้วก็ไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถามน้องที่รู้จักกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมเนี่ยครับสุดท้ายก็ผมบอกแล้วว่ามันก็ต้องวนกลับมาที่ทำเองอยู่แล้วอะเพราะว่าถ้าเขาบอกว่าไม่มีเวลามันช่วยอะไรไม่ได้นะทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดแหละ
ใช่ อืม
แต่พอแต่ผมผมรู้สึกนะคือผมมันส่องในไอจีน้องตลอดเขาจะทำค่อนข้างมื้อต่อมื้อ
เออใช่
แล้วมันอร่อยกว่าถูกไหม
อร่อยกว่ามันได้ของที่สดใหม่มากกว่าเออ
เออ อ่า ก็เดี๋ยวแล้ววันหนึ่งกินกี่มื้อ
วันหนึ่งก็ประมาณถ้าตื่นเช้าก็จะกินให้ครบสามมื้อค่ะแต่ถ้าแบบตื่นไม่ทันตื่นสายมิวก็จะกินสองมื้อแล้วก็จะเป็นเพิ่มพวกโปรตีนไปอะไรเงี้ยกิน
อืมดึกๆอะไรอย่างนี้
โปรตีน shake
อ่า
อ่า
เดี๋ยวต่อไปมาดูนะครับว่าตัวขนาดนี้เนี่ยเขาจะเดี๋ยววันนี้ผมให้เขานำเลยว่าปกติเขาเข้าไปเล่นที่คอนโดเนี่ยเขาเล่นยังไง
โอเค
เออว่าสาวๆคิกขุกคิกขุกน่ารักเงี้ยดูดิเล่นว่าจะเล่นได้ขนาดไหน
ไม่มีรูปแบบนะคะคือคิดอันไหนได้ก็คือเล่นอันนั้น
เออ โอเคผมว่าวันคลิปเนี้ยน้องหมิวเขาจะเป็น guideline ให้คนที่สำหรับอยู่ตามคอนโดอ่ะได้ดี
อืม
เออคืออย่างผมเนี้ยบางทีผมจะบอกว่าเล่นขามันต้องเล่นนี่ก่อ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 นเงี้ยอ่ะสมมติสมมติหมิวฟังผมไปเล่นขาต้องเล่นตรงนี้ก่อนเดินเข้ามาอ้าวเหี้ยเต็มทำไงอ่ะใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยว
เออ ใช่มันก็ต้องรอ
เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องหมิวเขาเล่นยังไงตามไปดูเลย อ่ะคือน้องเขาบอกว่าท่าแรกเนี่ยเขาจะ
วอร์มก่อน
วอร์มก่อน วอร์มก่อนโดยลูกเท่านี้
อ่าน้ำหนักน้อยสุดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า stiff leg ผมเชื่อแล้วน้องเขาไม่รู้จริงเมื่อกี้เล่น stiff leg บอกเดี๋ยวเล่นท่าแรก leg lunge อุ้ย
อุ้ยอย่าไปบอกใครนะ
leg lunge เลยเหรอไป ลงมุมดิ่งไปเลยลองดูดิ่งเลย เออดีขึ้นนี่แหละขึ้นมาปุ๊บมีก้น
อืมอืม
เออใช่
นี่คือท่าที่ถูกต้อง
ตอนลงต้าแล้วตอนขึ้นเร็วได้นิดนึงก็ได้ ขึ้นมาเลยปึ้งเออ คืออันนี้เราได้จูนท่าให้น้องเขาไปนิดนึงนะ <laughs> ก็ก็ดูดีขึ้นอ่า อันนี้เล่นกี่ที
สิบ
อ่ากี่เซตเล่นกี่เซต สามหรือสี่อ่าสาม
สามสามสามเซตไม่ได้ออกนาน
ลิ้นเริ่มพัน ไป
สอง
แล้วเมื่อกี้คือผมคุยกับน้องเขาแล้วอ่ะคือตอนแรกๆสมัยก่อนน้องเขาก็เน้นปั้นก้นแหละแต่พอเดี๋ยวนี้มันต้องเล่นทั้งตัวใช่ไหม
ใช่
ไม่งั้นมันไม่สมส่วน
อืม
เออเพราะว่ามีบางคนอ่ะผู้หญิงแบบเล่นแต่ก้นเงี้ยพอก้นออกมาเสร็จใช่ป่ะแขนเขาเล็กเท่าเดิมอ่ะมันก็ไม่ balance มันตลกเออ
อืมมันไม่มันไม่สมส่วน
เริ่มเริ่มไม่ alert แล้วเหนื่อยเหนื่อย ครบยัง
อีกสามที่ค่ะ
เอาไปหนึ่งปึ๊บ สองที่หนึ่ง แล้ววางพื้นไปเลย นี่ เดวิดกู
อ้าว
เออ
<laughs> จูนท่าใหม่
ต่อไปนะครับท่าที่สองน้องหมิวเขาบอกว่าเขาก็จะ squat ถูกไหมแต่ทีเนี้ย อ่ะผมถามก่อนว่า squat เนี่ยต้องการอะไรเป็นพิเศษความแข็งแรงหรือก้นหรือว่าขา
ก้นเป็นหลัก
ก้นเป็นหลัก
อยากได้แบบให้ก้นสวยเพราะว่าตัวเองเป็นคนไม่มี
อ่าแต่ทีนี้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูท่า squat น้องก่อนก็ไม่ได้ผิดนะอ่าเดี๋ยวดูผมขอโทษนะลองหันด้านนี้ดู
โอเคค่ะ
เออ
อ๋อให้เห็นใช่ไหม
ใช่อ่ะ ไปปึ๊บ ใช่แล้วขึ้น เออใช้ส้นยันดีมาก สวย โอเคอันนี้สองทีแล้วนะ คือเมื่อกี้ ใช่มันได้ก้นเป็นหลักแต่ เปลี่ยนมุมอีกนิดนึงอ่ะมันจะได้เยอะกว่านี้ อ่ะ
เปลี่ยนมุม
ใช่
ไหน
นี่เดี๋ยววันนี้บอกให้สาวๆดูก้นนะดูก้นผมนะคือเมื่อกี้
อ่ะอ่ะ
หมิวขาอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหมิวลงอย่างนี้ลงอย่างนี้ถูกป่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่
เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นกว้างกว่านี้นิดนึงแล้วเปิดปลายเท้าออก ดูนะแล้วดูก้นเรานะดูก้นเรานะเออดูก้นเรานะ
กว่านี้เปิดไปค่ะ เอา
ทิ้งก้นไปข้างหลังอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อ่า
เนี่ยอย่างนี้เลยแล้วใช้ส้นยันขึ้นมาอย่างนี้
อื
เนี่ยทิ้งก้นเห็นป่ะก้นเราออกอย่างนี้เลย
ม อืมอืมอืม
ลองทำดูแล้วเราจะรู้สึกก้นมากกว่าขาแต่ขามันได้อยู่แล้วนะครับแต่ยังไงเน้นให้ก้นเป็นมัดหลักก็คือซูโม่นั่นแหละ
กว้างกว่าเดิม
ใช่
แล้วก็
กางเข่าออกทิ้งก้นมาหลังเยอะๆไป แอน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 ใช่แอนใช่แล้วใช้ส้นยันขึ้นมาปึ๊บ
แอน
เป็นไงฟิวที่ตูดไหม
ก็คือลงต้านใช่ไหม
ใช่ใช่ลงต้านอยู่แล้ว
ลงต้านแล้วก็ขึ้นเลย
นั่นแหละปุ๊บเออสวย เก้า ปึ๊บ สิบ โอเคมา รู้สึกยังไง
อ๋อรู้สึกว่ามันโดนเยอะกว่าหมายถึงตรงนี้นะ
ใช่ คือผมบอกให้ว่ามุมแรกที่น้องเขาเล่นอ่ะมันโดนก้นด้วยมันโดนมันโดนอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย
แต่ว่ามันโดนตรงนี้มากกว่า
ถูกแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยมันมันก็โดนแต่มันน้อยมากมันรู้สึกว่ามันไปที่ก้น
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่อันเนี้ยคืออันเนี้ยคือผมบอกว่า มันเป็นขั้นสูงที่พวกนักกล้ามเขาชอบพูดว่าการเล่น แล้วเขาเรียกว่าถ่ายน้ำหนักไปมัดที่เราต้องการอ่ะเนี่ยคืออย่างนี้แหละ
อืม
นี่นะครับท่าที่สามเนี่ยน้องหมิวเขาจะเล่น leg press แต่เขาบอกว่าที่ที่คอนโดอ่ะคือคอนโดผมบอกเลยมันจะไม่มีเครื่องนี้หรอก
ใช่เครื่องมันไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ใช่มันจะเป็นเครื่องนั่งถีบอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อ่าอ่าอ่าแล้วก็ใส่
ไป เข้าปึ๊บ ไปปึ๊บ กางเข่าออกต้าน ดี โอเค แล้วก็สำหรับคุณผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะที่เล่นนะ ลงแค่ให้รู้สึกว่าก้นมันตึงพอแล้วเพราะเมื่อกี้น้องเขาลงลึกแล้วมันกลายเป็นแบบว่าไม่เข้าท่าใช่ไหม
ใช่เหมือนแรงจะหมด <laughs> ไม่มีแรง
เออแรงมันจะหมด มาแล้ว สี่ดี ต้านทีบ ห้า โอเค กลาง very good
นี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นางนาง หน้าไม่ได้เข้ากล้องจริงๆกับเวลาเล่นหนักอะหน้ามันเฮี้ยทุกคนแหละเมื่อกี้เมื่อกี้ทำหน้าเฮี้ยได้ไม่ต้องแอปใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นหน้าเลย
ใช่
แต่เมื่อกี้พอเล่นท่าพวกที่หันหน้ากล้องหน้าแบบ
หน้าต้องสวยนิดนึง
ด้วยความที่คอนโดอ่ะมันไม่มีบาร์
ใช่
เขาเล่นดัมเบลจริงๆผม <laughs> ยังนึกท่าไม่ออกว่าเล่นยังไงเดี๋ยวน้องหมิวเขาโชว์ให้ดูว่าเขาเล่นยังไง
โอเค
โดยใช้ดัมเบล อ่าไปลุยกี่ทีสิบห้าที อ่ะไป แต่น้องเขาเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยเขาต้านแบบโฟกัสทุกดอกเลยนะทุกท่าเลยอะ สาม สองที สี่ ทีเดียว โอเค ใช่ไหม เสร็จแล้วต่อไปน้องก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเล่นท้องบ่อยมาก
ใช่ค่ะ
คือเล่นทุกครั้งเลยที่เข้ายิม
อืม
เราเล่นหลายท่าแต่คือผมอะผมจะเล่นแค่ท่าเดียวเพราะผมขี้เกียจอะ จริงๆถ้าเล่นเยอะมันก็โอกาสที่ไม่ใช่โอกาสอะมันจะออกเยอะกว่า
อืมกล้ามเนื้อมันจะสร้างเยอะกว่า
เออ ใช่ อ่ะเราเล่นท่าไหนบ้าง
อย่างนี้เหรอ
ใช่เตะใช่แล้วพับตัวเข้าไปพับตัวเข้าไปหาขา นั่นแหละ
อืมพับตัวไปด้วย
เตะ ใช่ เตะ โดนแบบปะ
โดดก่อน
เออ
หลัง
ลองเอาไปทำดูใช่
หลังสั่นเลยอะ
ใช่เกร็งท้องเหมือนเดิมใช่ ถูก อืม นั่นแหละ
โอ้สิบหมดแรงแล้วอะ
อ่า
สิบทีหมดแรง
นี่แหละเขาเรียกว่าเล่นแล้วโดนว่ะ
โอ้ โอ้
อ่ะท้องกลางมั่นใจว่าทุกยิมมีเครื่องนี้แน่นอนเบสิกอ่ะเดี๋ยวดูน้องหมิวว่าเขาเล่นท่ายังไง
ใช่
อ่ะไป อ่ายกตัวขึ้นมาใช่ไหมแล้วลงไปฟึบ อ่า โอเคปกติเล่นกี่ที
ประมาณยี่สิบค่ะ
ตอนนั้นมาเทกับผมสอนไปไม่จำ <laughs> เดี๋ยวดูนะเปลี่ยนท่าใหม่คือท่านี้ทำแล้วมันจะปวดหลังไม่ไม่นอนไปเลยเดี๋ยวผมสอนอย่างนี้ได้เลย
โอเค
เออนอนไปนอนไปเลยมืออยู่ที่คิ้วเหมือนเดิม
โอเค
เกร็งตรงนี้ไว้นะไม่ต้องยกตัวขึ้นมานะแค่ฟันศอกลง
ปันสองนี่เหรอ
ใช่ใช่แล้วลงไปแล้วแอนใช่แค่นี้เองแล้วลงไปเลยไปเลยไม่ต้องยกตัวขึ้นมาแอนไปเออไปเลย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  เออพอแล้วลงเลยเนี่ยขอสิบห้าที อืม รอนอนนอนไม่ต้องลุกลุกหันไปบอกความรู้สึกของคุณผู้ชมว่าต่างกับท่าแรกที่เราเล่นยังไง
ต่างเพราะอันเนี้ยมันไม่ปวดหลังไม่ไข่
แล้วมันโดนท้องเต็มๆใช่ไหม
ใช่แต่ปกติที่เล่นอย่างเงี้ยโอ้มันปวดหลังอ่ะ
ไม่ สอนไปแล้วไม่จำแต่แต่มันก็เป็นปีไปแล้วไง
เออ
เพราะฉะนั้นไปเล่นอย่างนี้ โดนกว่า
โดนกว่าเยอะเลย ได้เลยเต็มเต็ม
เออใช่ใช่ อ่า นี่ก็วันนี้นะครับจบคลิปเนี่ยก็
นี่
ขอบคุณน้องหมิวมากเลยที่แบบว่ามาเป็นแบบว่า แขกรับเชิญในรายการช่องผมนะครับเดี๋ยวนี้สาวๆมาเยอะ
อ่า สนุกสนุก
น้องหมิวบอกเดี๋ยวมีเพื่อนอีกเยอะเลย
ใช่
อ่า ก็แล้ววันนี้นะก็คือแบบว่าอยากให้น้องหมิวอ่ะอ่าฝากผลงานหน่อยว่า ตอนนี้เราทำงานอะไรรับ งานรีวิวอะไรยังไงบ้างอ่า
อ๋อ ก็เข้าไปติดตามอยู่ใน ไอ จี ได้ค่ะ ส่วนใหญ่จะลง ลงงานอะไรเงี้ยใน ไอ จี เป็นหลักค่ะ พี พี จุด เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ ยู ค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวผมใส่ข้างล่างไว้ให้นะครับ ก็ติดต่อน้องหมิวเขาไปได้
ได้ ได้ค่ะ
ถ่ายรูปสวยมากผมบอกเลย ถ่ายตั้งแต่สมัยคาวาอี้อ่ะ
<laughs> ตัวตัวจริงเหมือนเหมือนในรูปไหม
ตัวจริงสวยกว่าในรูป
โอ้
เออพูดได้ขออนุญาตเมียแล้วผมอ่ะเออ
<laughs>
ติดตามน้องหมิวได้ไปดูได้ที่ว่าแต่งานน้องเขาดีจริงคือถ่ายแบบ
ใช
สวยกิฟเล่ยคือถ่ายมาตั้งเด็กๆแล้วนะ
อืม ถ่ายมาตั้งแต่
ก็แล้วแล้วแล้วก็ สำหรับผมนะขอฝากหน่อยนะครับว่ายิมผมเนี่ยสตูดิโอโลห้า
นี่ค่ะ
เป็นยิม private นะครับ
เป็นยิม private แล้วก็คือสาวๆคือมาได้เลย
ใช่ เพราะว่าตอนแรกน้องหมิวเขาก็มาเล่นที่นี่
ใช่ ไม่กล้าไปยิมใหญ่ เพราะว่า ตอนนั้นคือเขิน พูดตรงๆคือเขิน
อืมอืม
แล้วก็แบบเพื่อนก็ เฮ้ย มานี่สิ มันใกล้บ้านฉันอะไรเงี้ยเออ
อืม
ก็มาแล้วก็รู้สึกโอเค
เพราะว่าผู้หญิงอ่ะผมบอกเลยเขาจะแบบ feeling ในการเข้ายิมอ่ะมันเขิน
อืม
ผู้ชายมันเยอะมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีอ่ะผมเข้าใจ
ใช่
feel ว่าบางทีเขาก็อยากแต่งตัวสวยๆ
จริง
ดูตัวเองในกระจกเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเข้ายิมไปอ่ะโดนส่องโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่มาอย่างเงี้ยมีผมส่องอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
อืม
เออ กันเอง <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากมา train ที่ยิม private แห่งนี้นะครับ ก็
แวะมาได้ ค่ะ
Line at studioaloha นะครับ มาได้เลยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะเป็นใครมานะครับ มาให้ความรู้มาแบ่งปันประสบการณ์ว่าทำไมถึงมาเข้าฟิตเนสหุ่นมันเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตมันดีขึ้นยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันก็ช่วยกดไลค์กด
อืมอืมอืม
subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องหมิวมากครับ
ขอบคุณพี่ไข่เหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย